แตกยัง
แตงกิ่ง
แตงกิ่งดิปู่
ของกิ่งเด้อ บ่ได้เอาของปลอมเด้อ บ่ได้เอาบักแตงย่างมาให้คนย่างเด้อ บักพริกกับเผ็ดกิ่ง
บักพริกกับเผ็ดกิ่งกันเนาะปู่
เอาก็คือพ่อให้ชิมไป
บักพริกผู้ใดปู่
คันบ่แน่นอนพ่อให้ชิมของหำ
ของหำ
ก็ของอีนางประไพ เผ็ดเยี่ยม
ครับ
บักพริกวันนึงพอกินก็บ่หมด เผ็ดคักเผ็ดแน่ นั่นแหละคือของกินนะเยี่ยม
ครับ
ไข่ก็ไข่หำครับ
เออ ไข่ก็หำบ่ ไข่หำบ่
ครับ
โอ้ย หำเป็นเจ้าภาพไข่เด้อเยี่ยม
ครับ
เออ ปลาทูกับปลาทูกับมือมันบ่
ครับ
ครับ
เออ นั่นตัว เคือบักเอ๊ะแกมาเด้อมื้ออื่น
ครับ
จังคือล่ะ ลูกหลานพ่อ มีแต่คนใจบุญมาเยี่ยม
ครับปู่
ใจบุญสุนทาน อยากเกิด อยากให้ลูกหลานต้อมตุ้มโฮมกัน ฮักกันแพงกัน เออ สร้างสีสันนำกัน สามัคคีกัน คือการร้องการรำคือกัน คือนึกสาคือทองจันทร์กับมาตุ้มมาโฮม คนบ่เคยเห็นไอ้นึก ค่าตั๋วละแพง ผู้ใดก็บ่ได้ใกล้ชิด จังซี่ล่ะเยี่ยม
ครับปู่
พ่อก็ให้มาเบิ่งฟรี บ่ได้เสียจักบาทเด้อลูกเด้อ ผู้ใดมักไอ้คนขางัวก็มาเบิ่งมื้ออื่น อย่างสิเสียก็แค่เฮาอยากกินลาบกินก้อย เฮาไปซื้อมาเฮ็ดเอานะลูก เพราะว่าเนื้อเขาบ่แก่ แต่ว่าสำหรับคือนึกสาคือเข้ากัน ให้ฟังฟรีพร้อมเด้อเอิ่ม
ครับปู่
มาเด้อลูกเด้อ ผู้ใดอยากมา เออ มาร่วมบุญนำกัน
กองยาว กองยาวก็เต้นใส่ฟรีเนาะ
เออ ปู่ กองยาวก็เต้นใส่ฟรี สำหรับพระกับมือ แม่ชีก็มา
ครับ
เออ มาแล้วก็เพิ่นมาฉันข้าว มาเสริมบุญบารมีให้หอปู่ฉันตัว เออ มึงจะบุญกับบุญเด้อ เอิ่ม เฮ็ดอยู่เนี่ย
ครับปู่
บ่มีบาปจักโตแหม เฮ็ดอยู่นี่มันจะบุญเด้อลูกเด้อ เออ พากันน้อมอกน้อมใจ ยามกลางค่ำกลางคืนยังมีหมอหอและทบคงมัน พ่อก็ให้เต้นฟรีต่างหากเด้อเอิ่ม
ครับปู่
ขี้หันพ่อก็บ่ให้ออกซอยเด้อ
ครับ
พ่อให้เต้นขี้ดินฟรีเลยเอิ่ม
น้ำแข็งกับฟรีที่เบิดพ่อ
น้ำแข็งฟรี แต่ว่าเหล้าเบียร์มือคือ
มีคนขาย
เป็นจังซั่นจังแต่ว่าพวงมาลัยอยากให้มาคู่ก็หา บ่จำกัดเรื่องพวงมาลัยเรื่อง เนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
เออ เต้นฟรี ผู้ใดอยากเกี่ยวขาเหียนนางน้อยก็เกี่ยว อันนี้ก็บ่ได้เสียจักบาทหรอกเรื่อง
ครับปู่
เออ คันพร้อมใจก็ให้ไปโลด บ่เป็นหยังเนาะ เรื่องบักเสี่ยเอกบาด มันเป็นพระเอกเด้อ ผู้ใดอยากมาเบิ่งพระเอกก็มาเด้อ เรื่องนั้นน่ะ จับมือฟรี บ่ได้เสียจักบาทแม่นบ่บ่เสียเอง
ครับปู่
เอาเด้อเอาเด้อพุ่นน่ะบ่ได้เสียจักบาทนะลูกนะไม่เป็นไรเนาะ
ครับปู่
เฮ็ดด้วยจิตเฮ็ดด้วยใจยืมเอ้ยพ่อกับมาไขว่าจ่าเว้าให้ลูกหลานฟังคือดอกพ่อเป็นแนวทางพ่อเป็นคติธรรมสอนใจแต่ว่าคนจันไรสอนจังไดก็ไม่จำแม่
ครับปู่
แต่คนดีเว้าเช่นนึงเข้าใจนะยืม
ครับ
แต่คนจันไรทำยังไงจะให้จำต้องเผชิญด้วยตัวเองเจอด้วยเจ้าของเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
คนแบบนั้นต้องเจอด้วยตัวเองเนาะคิดไม่ดีทำไม่ดีมันจะตกอยู่แก่ตัวเจ้าของได้ยืมเด้อ
ครับ
ขั้นคิดชั่วมันได้ดีนะเพิ่นเฮ็ดหมดบ้านหมดเมืองแล้วเข้าใจงั้นคนเฮาต้องมีความอดความทนรับฟังคนอื่นเด้อบ่แม่นว่ากูบ่พอใจกูช่างนะกูช่างอีนี่แล้วกูช่างบักอันนี้แล้วกูช่างบักยิ้มแล้วกูช่างมันเบากูช่างบักปากบานนี่นะกูบ่อยากจะยินกูบ่อยากไปหอกูคือบักเขากูช่างบักยิ้มกูบ่อยากไปน่ะหานังเทียหานังคนที่บ่อยากไปว่ากูช่างอีหนักน้อยหน้าบูดกระบูดบ่เว้านำคนนี่ล่ะกูบ่อยากไปไงวันนี้ให้กูไปให้กูไปพ่ออีกก็ก้อยกูก็เศร้าเตรียมตัวว่าแข่งป่านเจ้าของเป็นคนได้ว่าจ้าเขาบอกขวานนะว่ามันพอนะกูขี้เกียจลูกไม่คู่เลยอันนี้คือการเว้าเนาะลูกวิจารณ์นะลูกบางทีคืออ้างว่าจะว่าเป็นลูกไม่คู่เนาะช่วงกับใช้ทุกเงียวโอ้กูขี้เกียจกูคือขาเบิ่งกับมันเหมือนว่าจังคืออะไรเรื่อง
จำได้ครับ ครับปู่
กูขี้เกียจไรมือบ่หัดจะอวดจะอ้างดอกกูแค่มือได้ก็มากูบ่ใช่พวกไหนเรื่อง
ลูกรอดบ่ปู่
เอาขี้เกียจนะเบาเรื่องคนขี้เกียจนะลูกเด้ออย่าเครียดนะลูกเด้อแต่ว่ากูกับฮักปูจ๋าหรอกแต่ว่ากูกับช่างไม่คู่รู้ด้วยฮานังเทียมมึงจ๋าว่ากูเป็นยังกูชักคือช่างกูช่างเราใช้ช่องได้ว่าช่างยิ้ม
ครับปู่
ชักช่างยังกระโดดกระเดื่องเนาะว่าจังคือเรายังเพิ่งเบื่อปากความเริ่มเบี้ยวมากหัวขางคงจะไปดึงหนามาใหม่ๆโอ้พอจะได้หนาพอโอ้ลูกเอ้ยอย่าเบื่อแล้วลูกอย่าตีคนแล้วลูกปากมันสิเบี้ยวกลัวเขาสิไปลงทุนเฮ็ดหนานะลูกมันหลายตังค์นะลูกเนาะเบี้ยวว่าเบี้ยวจะปากดังกับไปน้ำเลยเรื่องดังให้เขาจะเถิมน่ะนะ
ครับ ครับ
ผู้ละคนตีคนเนาะลูกเนาะอันนี้คือการตีคนตีได้หมดแต่ว่าบ่เห็นงอนเจ้าของมาเรื่อง
ครับปู่
งอนเจ้าของมองบ่เห็นตีคักอีหลี ผู้นั้นคนว่าจังซี่นี่เรื่องว่าโอ้กูบ่อยากไปดอกสำนักน่ะ มันเป็นส่วนตัว แต่มาเรื่องตึงตั้งแต่ว่ากูก็บ่กล้าไปดอก ไทบ้านนี่แหละยืม เอาบอกขวัญไทบ้านมาคู่บ่ กูอยู่ไกลกูจะเงินปันนะกูยังอยากไรว่าฉันยืม แต่ผู้อยู่กรุงเทพนะยืมเมาเครื่องบินมาหาพ่อพุ่นน่ะ
ครับ ครับ
แต่ผู้อยู่ไกลอย่างง่ายเฮี้ยนหนีว่าฉัน ว่าง่ายนี้ก็ดีเลย ที่นี้เป็นของเราหมด เอาเด้อพ่อที่จะกินเอาเด้อรู้เลยสิ
ครับปู่
พ่อน่ะฟ้อนใช่คนที่คนตีน่ะ พ่อมันจะมวนไปหนาเริ่มเด้อ
ครับปู่
สร้างความบันเทิงให้ลูกหลานไม่ให้ซีเรียสไม่ให้เกลียดกันเนาะ
ครับ
แต่ผู้ใดจะเกลียดเฮาก็แล้วแต่ดอกลูกเนาะ บ่เป็นหยังคนเฮาหน้าจิตตังเนาะ แม้แต่องค์พระพุทธเจ้าก็ยังถือติมาแม่นบ่เริ่ม
ครับปู่
มาเปิดจังซั่นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เกิดแก่เจ็บตายวายคือว่า ขันดานดีก็ดีขันดานชั่วให้จังได๋ก็ชั่วคือเก่าแม่เริ่ม
ครับวัน วันถวายก่อน
มาบัดนี้
ทางนี้จ้ะปู
ทางซ้ายก่อนปู่
อีหยัง
สิไปโรงบาลครับ
โอ้สิไปโรงพยาบาลแล้วบ่ อีพ่อเว้าโดดแล้วถึงนี้แล้วนี่
เสียเอียคิดฮอดพ่อพี่บ่ล่ะปู่
AOR คือถอดผู้สาวคุณหมอบ่ บ่แค่เอกเอ้ยบ่แค่เอก
คิดฮอดพ่อพี่บ่ซั่นว่า
รอชอชงชงรวมบุญมา 1,000 บาทเด้อ ติ๊บรับขาออกแล้วว่าซั่น อันนี้พังมาทั้งบักเสือบักพระเอกรอชอชนิสา รวมบุญมา 3,000 บาทเนาะลูกเนาะ นางสุภาพันธ์ ร่วมบุญสร้างมหาเจดีย์ 1,000 พวงมาลัย9 พวงแก้บาแก้บนติ๊บรับได้แล้วมือโคกมือรามือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆมาผู้ใดฟังคือรักหัน อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องบอกเคยอีกไร้ผู้ไร้คนไร้ชื่อเสียงเรียงนามขอให้ลูกหลานชื่อร่วมบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยเร็วๆเขาฟัง อันนี้นายเอกชัยพวงหูนายนางวิไลวันกอกอยจะรีบไปตรวจ แอลกอฮอล์โอ้ไม่ใช่ ไปตรวจความดันเยี่ยม
ครับปู่
ตรวจแอลกอฮอล์บอกแค่อื่นมันพอผ่าน
กินซุมื้อ
คุณตำรวจถามว่า ดื่มเหล้าไหมครับบอกแค่อื่นบอกว่า ไม่ครับ มึงรู้ให้นันห้ามเขาว่าให้กินเหล้า บอกแค่อื่นสิผ่านดันดื่มเหล้าไหมครับบอกฉันถามบอกแค่ไม่ครับผมดื่มเบียร์ครับ บอกแค่ โอ้แต่มันคืออย่างเนาะ ก็คือไปพ่อตรวจก็ใช้ขาย ตรวจก็นึกปุ๊บ ว่าดังปึ้งบอกมันเอาแล้ว
แล้วข้างงูแล้วข้างปูก็ดังมวนเด้อปู่
ดังปิงเลย
ปึ้งตัว
มัน2 4สิมาติปู่
โอ้ ยมันคือบ่ปึ้งวัน โอ้ ตรวจบอกแค่เอกกัน ปุ๊บ หัวใจขยาย ว่าความดันบ่คือมันคือดันขึ้นมัน ตุ๊บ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  17 โอ้ดัน
ความดัน 17
17 ด่วนด่วนเร็วๆ มันคือว่าแท่งคุณหมอ ขออีนั่นก็เตรียมตัว ฮัลโหลเริ่มมา ตุ๊บ ของอีนั่นก็อยู่ที่ อีนั่นก็ความดันสูงอีกแล้ว สูงอีกแล้ว เร็วๆ ฟ้าวไปหาหมอเร็ว
จ้าปู่
ความดันอีนั่นก็ 19
19
17 19
บักเทศ 17 อันนี้ 19 อ่ะ รีบรีบด่วนด่วนเร็วเร็วเร็ว ฮัลโหล ฮัลโหล ขณะนี้ โทรให้ได้เหตุด่วน 191 ด่วน เอาบักเทศกับอีนางกองกอยไปโรงพยาบาลด่วน ความดันมันอยู่ 17 แล้วก็ 19 จัดไปเนาะลูกเนาะ เอาให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้หึงๆ แล้วก็รวยนะลูกนะเจริญ
สาธุสาธุสาธุ
เร็วเร็วเร็ว